สวัสดีครับ เรื่องที่3นะครับต่อจากการเรียงโทษทีนะครับ ในบทนี้นะครับเราจะเรียนทั้งหมดอยู่3เรื่องเนาะนั่นก็คือหลักการนับเบื้องต้น แล้วก็ การเรียงสับเปลี่ยน แล้วก็การจัดหมวดหมู่นะครับ ตัวนี้เป็นเรื่องที่3ที่เราจะเรียนในบทนี้นะครับ การจัดหมวดหมู่นะครับ ทีนี้เขาบอกว่าการจัดหมวดหมู่เป็นการเรียงสิ่งของหรือการนำสิ่งของนะครับ มาจัด ให้ความสำคัญกับการจัดกลุ่ม นะครับหมายความว่าไงหมายความว่า เราจะใช้วิธีการจัดแบบเป็นกลุ่มเลย นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราจะเรียงแบบ เวลาเราเรียงใช่ไหมเราจะเรียง1 2 3กับอีกอันนึงก็คืออาจจะเป็น2 3 1แบบนี้ ถามว่า2อันนี้มันเหมือนกันไหมนะครับไม่เหมือนกันไหม อันนี้2อันนี้ไม่เหมือนกันในเชิงของการเรียงสับเปลี่ยนนะครับ แต่เมื่อการจัดหมวดหมู่จะถือว่าไอ้กลุ่ม1 2 3หรือกลุ่ม2 3 1หรือกลุ่ม3 2 1หรือกลุ่ม1 3 2แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้ขอให้มันเป็นข้อมูลชุดเดิมหรือตัวเลขตัวเดิมหรือกลุ่มบุคคลเดิมนะครับเราจะถือว่ามันเป็น1กลุ่มเท่านั้นนะครับนี่คือข้อแตกต่าง การจัดหมวดหมู่นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้โอเคนะครับไปดูกันครับ อย่างในตัวอย่างที่เขาให้มานะครับเขาบอกว่า เนี่ยครับมีนักเรียนอยู่5คนนะครับซึ่ง5คนนี้เป็นยังไง5คนนี้ก็คือมีราเชลมีเจสันมีแดเนียลมีคริสและอีวานนะครับ5คนนี้คือ เป็นคน5คนถูกต้องไหม ซึ่งจะแบ่งออกไปซื้อน้ำหวานมารับประทานหลังรับประทานส้มตำเสร็จโดยส่งออกไปแค่3คน นะครับทีนี้บอกว่าแบ่งออกไปหรือส่งออกไป3คนเนี่ย จะส่งใครไปก็ได้ จะส่งใครไปก็ได้ใน5คนนี้ใช่ไหมครับซึ่งการเรียงสับเปลี่ยนของเราปกติเราก็คือเอา5แต่เลือกเพียง3นั่นก็คือ P53 นะครับถูกต้องไหมถ้าจากบทที่แล้วเนาะก็คือมี5คนเอา3คนนะครับเราก็จะได้เป็น5แฟกส่วนด้วย5ลบ3แฟกแบบนี้นะครับนี่คือการเรียงปกติคือเลือกไปก่อนเลือก3ใน5ไปก่อนนะครับก็จะได้เป็น5แฟกส่วน2แฟกนี่คือเลือกมาแล้วเนาะก็คือ60วิธีทีนี้ เขาบอกว่า60วิธีนี้ไม่ได้จบแค่ตรงนี้ หมายความว่าไงหมายความว่าแค่เราเลือกออกมาแค่3คนจาก5คนเนี่ยสามารถเลือกได้60วิธี แต่ในบทนี้นะครับไอ้60วิธีนั้น เราจะไม่ให้ความสนใจว่าใครจะอยู่ตำแหน่งไหน หมายความว่าเช่น RDJ RJD JDR JRD DR DJR และ DRJ แบบนี้ สังเกตว่าไอ้6วิธีนี้นะครับเราจะนับมันเป็นแค่1กลุ่มหมายความว่าไงหมายความว่าไม่ว่าจะเอาใครขึ้นก่อนก็ตามมันก็คือเพียงแค่คน3คนเดิมๆเท่านั้น ก็คือมี R มี J มี D แค่นั้นครับ จะจากเรียงแบบไหนก็ตามมันเดินไปด้วยกัน เราไม่ได้สนใจตำแหน่งการเดิน ไม่ได้สนใจว่าใครจะเรียงขึ้นหน้าขึ้นหลัง ใครจะอยู่ตรงกลาง เราสนใจแค่ว่ามีใครไปบ้างนะครับ โอเค พอบอกว่ามีใครไปบ้าง มันก็เลยได้แค่ 1 วิธี ใช่ไหมครับ 1 วิธีหรือ 1 กลุ่มนั่นเองนะครับ ดังนั้นไอ้6วิธีนี้เรามาคิดเป็น fac มันก็คือ3 fac ใช่ไหมครับ เพราะอะไรมันก็คือ 6 เท่ากับ3คูณ2คูณ1นั่นก็คือ3 fac นั่นเองครับ เมื่อบอก3 fac นี้เมื่อเปรียบเทียบกับลำดับข้างต้น 6 วิธีจะนับเป็น 1 กลุ่มถูกต้องไหมครับ 6 วิธีการเรียงสับเปลี่ยนจะนับเป็น 1 กลุ่มพอ 1 กลุ่มมันก็เลยกลายเป็น 6 เท่ากับ3 fac หรือ3 fac นี้จะเท่ากับ 1 กลุ่มนั่นเอง เมื่อได้3 fac เท่ากับ 1 กลุ่ม เราก็มาคิดครับจาก 60 เมื่อกี้ครับ จาก 60 เมื่อกี้ เราจะได้ 60 วิธีถูกต้องไหม ถ้าเราเรียงปกติ เราก็มาคิดเพียงเป็นกลุ่มครับ 60 วิธีเมื่อกี้นั้นเกิดจาก5 fac ส่วนด้วย2 fac เท่ากับ 60 วิธี ทีนี้เมื่อทุกๆ 6 วิธีเราจะได้ 1 กลุ่มงงไหมครับ ทุกๆ 60 วิธีเราจะได้ 1 กลุ่ม เราก็เลยใช้วิธีการเอาตัว 6 วิธีนั้นคือ3 fac ถูกต้องไหม เอามาหารอีกรอบครับ นั่นก็คือเรียงสับเปลี่ยนเสร็จ เอามาหารตัววิธีให้มันเหลือเพียงกลุ่ม เมื่อเหลือกลุ่มมันก็จะได้เป็น5 fac ส่วน2 fac ส่วน3 fac ถ้ามองแบบนี้ดูเยอะใช่ไหมครับ มันเป็นเศษส่วนซ้อนเนาะ ทีนี้เรามาดูครับ มันก็จะได้5 fac สังเกตไหม จากที่มันหารเศษส่วนซ้อนแบบนี้ ตัวหารเหมือนกัน ดึงขึ้นไปเป็นตัวหารร่วมครับ ก็จะกลายเป็น5 fac ส่วน3 fac คูณ2 fac ครับ หรือเอาหารอีกรอบนั่นเอง ตัวนี้ไปหารอีกรอบนะครับ มันจะได้แบบนี้ครับ เลยนะครับ มันจะได้ลักษณะแบบนี้ครับ เมื่อกี้5 fac ส่วน3 fac ส่วน2 fac ครับ หรืออธิบายวิธีการเมื่อกี้ก็คือ5 fac จาก p นะ ส่วนด้วย5ลบ2ครับ ขออภัย5ลบ3ครับ fac แบบนี้ แล้วก็หาร3 fac อีกรอบ คือหารอะไร หารตัวข้างในครับ วิธีการดูนะครับ หรือถ้าเขียนเป็นในรูป n ก็จะเป็น n fac ส่วนด้วย n ลบ r fac แล้วก็หาร r fac อีกครั้งหนึ่ง แบบนี้ครับ มันก็จะได้ออกมาเป็นตามที่เขากำหนดให้5 fac ส่วน3 fac ส่วน2 fac เนาะ โอเคนะครับ นี่คือรูปทั่วไปนะครับ ในกรณีที่เราเลือก n และก็เลือกมาแค่ r สิ่งนะครับ ที่ครูเขียนเมื่อกี้เองเหมือนกันเนาะนะครับ ทีนี้เมื่อเจอแบบนี้นะครับ สังเกตดูดีๆนะ ถ้าเป็นตัวหน้าอย่างเดียวเนี่ย ตัวข้างในที่ครูวงเล็กๆเนี่ยนะครับ เราจะเกิดจาก r จะเกิดจาก p นะครับ แต่เมื่อมี r fac หารเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ r fac หารเพิ่มเข้าไปอีก ก็จะได้เป็น group หรือ combination นะครับ นี่คือตัวอย่างเนาะนะครับ ก็คือได้ตัว C มา แสดงว่า P ก็คือการเรียงสับเปลี่ยน P NR นะครับ จะหา n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact แบบนี้ แต่เมื่อไปหา C NR นะครับ จะต้องหา P ก่อน P ก็คือ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact แบบนี้ แล้วก็หาร r fact อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือ C เนาะนะครับ ที่ไปที่มาเนาะ โอเค ฟังไปก่อนนะครับ ไม่เข้าใจไม่เป็นไร เราดูตัวอย่างนะครับ โอเคนะ สังเกตนะครับ เขาบอกว่าสิ่งที่ควรรู้คือกรุ๊ปสังเกตตัวบนคือเกิดจาก P หารตัวที่เลือกอีกครั้งหนึ่ง หรือเอามาหารตรงนี้เลยก็ได้นะครับ สังเกตว่า 2 อันนี้มีค่าเท่ากันนะครับ อันนึงเขียนในรูป P อันนึงเขียนในรูป C ล้วนนะครับ โอเคนะครับ อธิบายให้ดูเฉยๆนะครับ โอเคนะ ต่อไปเลยนะครับดูตัวอย่างที่ 1 ครับ เขาบอกว่าการแข่งขันเปตองการกุศลของข้าราชการนะครับ มีผู้เข้าแข่งขัน 12 คน ซึ่งการแข่งขันประเภทเดี่ยวนะครับ ประเภทเดี่ยวหมายความว่าไง แข่งคนเดียวหรอ ไม่ใช่นะครับ แข่งคู่ละอย่างนี้ครับ เดี่ยวก็คือฝั่งละ 1 คน แต่มันต้องแข่ง 2 คนต่อ 1 เกมถูกต้องไหมครับ การจัดการแข่งขันพบกันหมดนะครับ โดยเนี่ยเขาบอกว่าต้องพบกันหมดคือหมุนมาพบกันนะครับ อยากทราบว่าต้องจัดการแข่งขันทั้งหมดในรอบแรกเนี่ยกี่ครั้งนะครับกี่ครั้งพวกเราว่ามันจะใช้ยังไง แสดงว่าสมมุตินะมี 12 คนตั้งไปเลย1ถึง12 คน 1 อาจจะพบกับคน 2 หรือคน 2 พบกับคน 1 แบบนี้ถือว่าเป็นการเรียงสับเปลี่ยนไหมครับ 1 กับ 2 หรือ 2 กับ 1 นะครับ ถ้าเหตุการณ์แบบนี้เราถือว่าแข่งไปแล้วให้คิดเป็นกรุ๊ปเดียวนะครับ คิดเป็น 1 วิธีหรือกรุ๊ปเดียวนะครับ ดังนั้นเวลาการหาเราก็ต้องหาแบบการจัดหมวดหมู่นะครับ เราก็ดูครับการจัดหมวดหมู่คือมีทั้งหมดกี่คนทั้งหมด 12 คนนะครับ แต่เราต้องการแค่คู่ละ 2 คนแค่นั้นเองครับ มันก็เลยกลายเป็น C 12 กับ 2 นะครับ ก็จะได้มาแทนครับ 12 แฟกหารด้วย 12 ลบ 2 แฟกแล้วก็คูณกับ 2 แฟกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็จะตัดกันเนาะ อันนี้เป็นการตัดแฟกปกตินะครับ หาค่าแฟกเนาะ สังเกตว่าเขาดึงมาถึงแค่ 10 แฟกแค่นั้นนะครับ เพราะ 10 แฟกตัด 10 แฟกนะครับ ทีนี้ก็จะเหลือ 11 คูณ 12 แล้วก็ต่อด้วยหารด้วย 2 นะครับ ก็จะได้เป็น 66 ครั้งหรือ 66 วิธีนั่นเองนะครับ แสดงว่า 12 คนนี้ต้องแข่งทั้งหมด 66 เกม ถึงจะจบในรอบแรกนะครับ โอเคเนาะ อันนี้คือแบบพบกันหมดนะครับ นี่คือตัวอย่างที่ 1 ในการจัดหมวดหมู่ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่ 2 ครับ หาวิธีทั้งหมดที่จะจับฉลาก 5 ชิ้น จากฉลากทั้ง 10 ชิ้น ทีนี้ถามก่อน ไอ้คำว่าจับฉลาก 5 ชิ้นเนี่ย จากทั้งหมด 10 ซึ่งมันก็ฟังมันก็เหมือนการเรียงสับเปลี่ยนปกติใช่ไหมครับ แต่มีเงื่อนไขที่ว่าจับฉลาก ฉลากมันไม่จำเป็นต้องสนใจว่าเป็นใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 ใบที่ 4 ใบที่ 5 เขาสนใจแค่ว่าจับขึ้นมาเนี่ยครบ 5 ครั้งนับ 1 วิธี นะครับ ครบ 5 ใบนับ 1 วิธีแค่นั้นเองนะครับ ก็จะเป็นการจัดกลุ่มนะครับ หรือจัดหมวดหมู่ ก็จะกลายเป็น C 10 เลือก 5 นะครับ โอเคนะครับ ก็จะแทนในสูตรเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้เป็น 10 แฟกส่วนด้วย 10 ลบ 5 แฟกแล้วก็หาร 5 แฟกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น นี่ฮะ252 วิธี นะครับ อันนี้คือเป็นการตัดแฟกปกตินะครับจืดตัดกัน 5 ก็จะเหลือ 5 4 3 2 1 นะครับ ก็จะหารกันอีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเอง นะครับ อันนี้น่าจะพอทำได้เนาะ ไปดูตัวอย่างที่ 3 ครับ ก้อยมีดินสอสีนะครับที่แตกต่างกันอยู่ 12 แท่ง เขาบอกว่าเอาโทษทีนะครับ เขาบอกว่าให้หาจำนวนวิธีทั้งหมดที่ก้อยจะหยิบดินสอ ที่มีสีแตกต่างกันเนี่ย 8 แท่ง หมายความว่ามี 12 แต่เอาแค่ 8 ทีนี้ไอ้คำว่าเอาแค่ 8 เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเราเลือก P 12 8 แบบนี้นะครับ อันนี้คือการเรียงคำว่าเรียงคือหมายถึงว่าสนใจว่าสีอันแรกคืออะไร สีอันที่ 2 คืออะไร สีอันที่ 3 คืออะไร แต่เขาไม่ได้สนใจตรงนั้นนะครับ เขาเลยเอาบอกเป็นกรุ๊ป12 C 8 นะครับแบบนี้ C 12 8 แบบนี้นะครับ เพราะอะไร เพราะต้องการเลือกแบบเป็นกรุ๊ปเลย ไม่ได้สนใจว่าใครจะสีอะไรขึ้นก่อนนะครับ ขอให้มันครบ 8 แท่งก็นับเป็น 1 วิธีแค่นั้นเองนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นการแทน fac ปกติเนาะ12 fac แทนในสูตรนะครับ บางคนยังจำไม่ได้ n fac ส่วน n ลบ r fac แล้วก็หาร r fac อีกครั้งนะครับ นี่คือแทนเฉยๆนะครับ แล้วก็ตัด fac ปกติเลยนะครับ โอเคนะ ไปดูตัวอย่างที่ 4 ครับ เลือกรถเด็กเล่นนะครับ 2 คันจากนะ รถเด็กเล่น 5 คัน แสดงว่า n คืออะไร n คือ นี่ครับ n คือ 5 r คือ 2 นะครับ ก็เอามาแทนในสูตรของเรา ทีนี้เขาบอกว่า ซึ่งรถแต่ละคันมีชื่อเรียกกขคงจ นะครับ มีวิธีเลือกวิธีต่างๆ ทั้งหมดกี่วิธี ตัวนี้เขามาหลอกเรา คำว่ามาหลอกเราหมายความว่า เขาให้ชื่อมาก็จริง แต่เขาไม่ได้สนใจ สมมุติอาจจะได้กกับขอ หรือขอกับกนะครับ แบบนี้เราก็นับเป็น 1 กรุ๊ปถูกต้องไหม เมื่อนับเป็น 1 กรุ๊ปแสดงว่าการเรียงกขหรือขกก็ไม่ได้มีความสำคัญแล้ว เราก็เลยหา c ธรรมดานะครับ นั่นก็คือ c 5เลือก 2 นั่นเอง นะครับ ก็แทนปกติเลยเนาะ นี่คือไปไวนิดนึงนะครับ ให้เห็นภาพเฉยๆนะครับ โอเคไหมครับ พอนึกภาพออกไหม นะครับ ทันนะ เอามาแทนใน n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact แล้วก็ r fact นะครับ เนาะพอนึกภาพออกเนาะนะครับ ก็จะเป็นลบกันปกติแล้วก็ตัดทอนกัน นะครับ นะครับ ตัวอย่างที่ 5 ทีนี้ครับ ดูครับ ตัวนี้เขาบอกว่าจะมีคณะกรรมการเป็นผู้ชายอยู่ 4 คน และผู้หญิง 3 คนต้องการเลือกคณะทำงาน มี 2 คำนะ คณะกรรมการ แล้วก็คณะทำงานทำงานอะไรครับทำงาน 3 คนครับ หมายความว่าไง อันนี้ไม่ได้ระบุเพศเนาะทีนี้ไปดูเงื่อนไขครับ ต้องการเลือกคนทำงาน 3 คนจากคณะกรรมการชุดนี้ครับ โดยต้องเป็นผู้ชาย 1 คน ผู้หญิง 2 คนครับ อันนี้ ใส่ใจมันนิดนึงเขาไม่ได้เลือกปกติหมายความว่าไง เขาไม่ได้บอกว่ามีคนทั้งหมดครับ คนทั้งหมดก็คือเอา4บวก3เลยถูกต้องไหม คนทั้งหมดคือชายบวกหญิง นะครับ เมื่อบอกชายบวกหญิงแบบนี้ปุ๊บ เราก็แค่เอามาคำนวณ แต่ทีนี้เขามีระบุเงื่อนไขลงไปอีกว่าเลือก 3 คนนะ แต่มาจากผู้ชาย 1 คนจากผู้หญิง 2 คน มันเลยต้องแยกกรณีครับ แยกกรณียังไงครับ ไปดูครับ อันแรกครับ เลือก 1 คนจากผู้ชาย 4 คน นะครับ ถูกต้องไหม เขาไม่ได้เรียงเนาะเขาไม่ได้สนใจว่าใครจะเป็นลำดับอะไรยังไงก็ตาม เขาสนใจแค่ว่า 1 คนจาก 4 คนก็เลยเลือกแบบเป็นกลุ่มมานะครับ 4 C 4 1 นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ ทอนตืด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 ได้ 4 วิธีเนาะ ทันไหมเอ่ย มองไหมว่าทันไหมนี่ครับ4 fac กับ3 fac มันก็คือตัดกันเนาะตรงนี้นะครับ ซึ่ง1 fac มันก็คืออันเป็น1เฉยๆก็จะได้เป็น 4 วิธี นะครับ โอเคนะ ทีนี้ครับไปดูครับจำนวนวิธีที่จะเลือกผู้หญิง 2 คนจาก 3 คนครับ เลือก 2 จาก 3 ก็เป็นกลุ่มเหมือนกัน เพราะเขาไม่ได้สนใจไอ้1ไอ้2หรือไอ้2ไอ้1นะครับ เราก็จะได้เป็น C 3 2นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นกี่วิธีตึ๊ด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 ตัดกันก็จะได้เป็น 3 วิธี ทีนี้ครับมันไม่ได้ตอบแค่ 4 วิธีหรือ 3 วิธี เขาต้องการชาย 1 หญิง 2 ถูกต้องไหมครับ ซึ่งมันมี 2 กรณี ซึ่ง 2 กรณีนั้น เราอาจจะสลับสับเปลี่ยนได้อีกนะครับ เราเลยต้องใช้หลักการคูณครับ งงไหมเอ่ย ผู้ชายมี 4 วิธีตำแหน่งแรกเนาะ ส่วนผู้หญิงได้อีก 3 วิธีครับ 3 วิธีก็มาจาก เอ้ย ถูกแล้วนะครับ มาจาก 3 คน แต่ได้ 3 วิธี อันนี้มาจาก 4 คนได้ 4 วิธีเนาะนะครับ นี่คือที่ไปที่มาของมัน บังเอิญว่าตัวเลขมันตรงกันนะ ตัวเลขมันตรงกันเฉยๆนะครับ อันนี้คือเกิดจากการหามาแล้ว ทีนี้เราต้องเอาอันนี้มาสลับกันครับ เพราะมันอาจจะเป็น ผู้ชาย 1 หญิง 2 แล้วก็ หญิง 4 อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็คือหมายถึงว่าคนที่เอาผู้หญิงมันมี 3 เนาะ อาจจะเป็น 2 3 อย่างนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นหญิงก่อนก็ได้ มันก็เลยเกิดการสับเปลี่ยนข้างในนะครับ ดังนั้นเขาก็เลยใช้วิธีการคูณมันจึงได้ 12 วิธีนะครับ โอเคนะ เอาง่ายๆว่ากรณีที่ 1 กรณีที่ 2 ได้เท่าไหร่เอามาคูณกัน จะได้เป็นคำตอบของการจัดกลุ่มตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ สังเกตว่า ถ้าเราหา PNR หรือการเรียงสับเปลี่ยน เราจะใช้แค่ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact นะครับ จบเลย แต่ถ้าเกิดเป็นการจัดหมวดหมู่ หรือการจัดหมู่นะครับ จะเป็น CNR คำว่า CNR มันจะเพิ่ม r fact ขึ้นมา แล้วสังเกตครับว่าตัว r มันจะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ n เท่านั้น งงไหมคำว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ n หมายความว่ามีอยู่ 10 คน หนูจะเลือกได้สูงสุดเพียงแค่ 10 คนครับ แค่นั้นเองนะครับโอ้โทษทีครูใช้สัญลักษณ์ผิดมันต้องเป็นน้อยมากกว่านี่ฮะเอาใหม่ มี 10 คนจะเลือกได้ไม่เกิน 10 นะครับ งงไหมงงไหมหรืออย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับ มี 10 คนจะเลือกได้ก็คือน้อยกว่าเนาะเลือก 9 ก็ได้ เลือก 8 ก็ได้ หรือสูงสุดได้แค่ 10 คนแค่นั้นครับเขาก็เลยบอกว่า R มันเลยต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ N เท่านั้น จะเกินไม่ได้ มีไหม มี 10 คนแต่ต้องการ 11 อย่างเงี้ย มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ เขาก็เลยให้เราสังเกตตรงนี้นิดนึงว่า R มันจะไม่เกิน N นะครับนะโอเค เห็นบรรทัดนี้ไหมครับ เห็นบรรทัดนี้ไหมครับ บรรทัดก่อนที่เราจะ เดี๋ยวเราขอลบก่อนมันบัง สังเกตเห็นอะไรไหมครับ ฝั่งนี้นะครับ สังเกตว่าเราย้ายตัว r fact ด้านบนเนี่ยฮะ ตัวนี้ ย้ายจากหารมาคูณอยู่นะครับ ย้ายจากหารมาคูณอยู่ เมื่อคูณอยู่มันเลยกลายเป็นกรุ๊ปนี้ทั้งกรุ๊ปเรียกว่า n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact มันเลยกลับมาเป็น p ครับ สรุปแล้ว p กับ c มันคล้ายๆกัน ให้เราสังเกตดีๆนะ มันจะมี r fact เพิ่มที่ตัว c แค่นั้นเองนะครับ โอเคนะ ว่าไงเอ่ยชึบชึบเอ้ย สวัสดีครับ นี่จบแล้วครับ การจัดหมวดหมู่นะครับ ถ้าเร็วกดพอดดูนะ ลองดูนะครับว่าได้ไหม โอเคนะ สวัสดีครับ